พุทธบริษัทผู้นับถือพระพุทธศาสนา ได้รำลึกนึกถึง องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องในวันนี้ เป็นวันอาสาฬหบูชา คือเป็นวันที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศสัจธรรม ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โดยมีใจความ ที่เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม ถือว่าเป็นวันสำคัญที่เกิดมีพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกเป็นครั้งแรก เพราะการฟังธรรมะจากองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราจะย้อนไปก็คือตั้งแต่พระพุทธเจ้าของเราเสด็จออกบวช เมื่อเสด็จออกบวชแล้วประกาศ แสวงหาโมกขธรรมอยู่ถึง 6 ปีพระองค์ทรงทำความเพียร ทุกสิ่งทุกอย่าง จนสุดท้ายเข้าใจในความเป็นจริงของสัจธรรม เคร่งมากก็ไม่ดีหย่อนมากก็ไม่ดีต้องปานกลาง จากนั้นก็มาบำเพ็ญทางจิต รับยาจากโสติยพราหมณ์ แล้วก็ฉันข้าวมธุปายาสจาก นางสุชาดา เสร็จแล้วก็ทรงลอยถาดในแม่น้ำตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็มาวางหญ้าที่โคนต้นศรีมหาโพธิ์ แล้วอธิษฐานนั่งขัดบัลลังก์ประพฤติปฏิบัติธรรม จนปฐมยามผ่านไปมัชฌิมยามผ่านไป แล้วก็ปัจฉิมยามพระองค์ทรงต่อสู้กับพญามาร แต่ขณะบำเพ็ญเพียรอยู่นั้น พญามาร ได้มารบกวนทางจิต ถ้าพูดเป็นรูปธรรมก็คือเป็นตัวเป็นตนมา บอกให้พระองค์ลุกออกจากที่สถานที่แห่งนี้เป็นที่ของพญามาร เป็นเหตุให้พญามารพ่ายแพ้ที่จริงก็พระองค์ต่อสู้กับกิเลสพระองค์นั่นแหละ หลังจากได้ตรัสรู้แล้ว ก็ทรงคิดถึงทรงเสวยวิมุตติสุขอยู่ถึง7 สัปดาห์ ถึงหลังจาก นั้นแล้วก็ทรงนึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่เคยอุปถัมภ์ประถาก ก็เสด็จไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน และได้ทรงแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เป็นเหตุให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม ในวันนี้คือวันขึ้น15 ค่ำวันเพ็ญเดือน 8ในใจความของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นคืออะไร ก็คือ อริยสัจทั้งสี่ประการคือความจริงทั้งสี่ประการ ที่คนเราทั้งหลายไม่รู้อยู่ตั้งนาน ความจริงทั้งสี่ประการนี้คืออะไรคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ถ้าจะพูดตามหลักอย่างนี้ เราทั้งหลายก็จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทุกข์สมุทัยนิโรธสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะบูชา มิบูชา พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา คารวะบูชา ปฏิบัติบูชา ข้าแด่องค์พระพุทธเจ้า องค์ต้นศาสนา จอมมุนีโลก จอมมุนีธรรม ผู้เจ้าธรรม บ่อเกิดแห่งบุญ บ่อเกิดแห่งกุศล ในวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ประกอบไปด้วย คณะสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกา มีท่านรองผู้ว่า ราชการจังหวัด อำนาจเจริญ เป็นประธาน พร้อมด้วย หน่วยงานราชการ ทุกภาคส่วน พี่น้องประชาชนทั้งหลาย ผู้นับถือ พระพุทธศาสนา ได้น้อมนำมา ซึ่งดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสักการะ พร้อมเพรียงกัน ณ สถานที่แห่งนี้ เพื่อประกอบพิธี ไหว้พระ ทำวัดสวดมนต์ และฟังพระธรรมเทศนา เวียนเทียน เนื่องในโอกาส วันนี้เป็นวันมหามงคล วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่องค์ สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประกาศ พระธรรมจักร กัปปวัตตนสูตร ให้แก่ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เป็นเหตุ ให้พระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม และเกิดมีพระสงฆ์ เกิดขึ้นในโลกครั้งแรก จงประกาศศาสนา มาถึงปัจจุบัน เป็นเหตุให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้นับถือ พระพุทธศาสนา ในวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้รำลึกนึกถึง องค์สมเด็จ สัมมาสัมพุทธเจ้า และพระธรรมคำสอน จึงได้น้อมนำมา ซึ่งดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสักการะ เพื่อเวียนเทียน เป็นอามิสบูชา ปฏิบัติบูชา ขอกุศลส่วนนี้ จงดลบันดาล ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเจริญด้วยศีล เจริญด้วยธรรม เจริญด้วยคุณงามความดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ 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 นิพพานะปัจจโยโหตุ
วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตา ธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภควตา สันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภควตา สันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิน หิติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโก ทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก ยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากา เอหิปัสสิโโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภควตา สันทิทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภควตา สันทิทิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวา โมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ
วินโยหิติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโก อิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโต ปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโต วกสังโฆยาติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาภุคลาเอสภควโต วกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุ ปุญญาเขตังโลกัสสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโต ยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโต วกสังโฆยาติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาภุคลาเอสภควโต อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
หลวงพ่อจะนำท่านนายก จาก เทศบาลตำบลโคกกลางมาร่วมเวียนเทียนด้วยอนุโมทนาสาธุ เรียนพร หลวงพ่อนำขึ้น มีที่วางไว้ทางสำนักงานทุกเตรียมไว้แล้ว เอาเทียนถือโอกาสไปบูชา พระเจ้าใหญ่ลือชัยด้วยวันนี้นอกจากเทศบาลตำบลอำนาจมีท่านอนุภาพราศี นายก จากทางเทศบาลตำบลโคกกลางดร.รัญจวนเท้าพันธ์ จากทางวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญวันนี้มาร่วมเวียนเทียนด้วย อนุโมทนาสาธุกับพี่น้อง ญาติโยมจะมีที่ วางธูปเทียนไว้ด้านรอบอุโบสถ ท่านจะมาวางหน้ารูปได้
จ้ะ เดี๋ยวมานี่ยืน
ยังข้อยถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปโหลดจ้ะ
เออถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายรูป
จะวางรอบ
สาธุ คลิปสั้นหรือคลิปยาวล่ะ
หน้า
คลิป30 นาทีพู้นล่ะ <laughs>
อุโบสถ
เบิ่งในเพจวัดเด้อ
รอบได้ โทรศัพท์ญาติโยมมีท่านใดลืมโทรศัพท์
แม่นลงเพจวัด บ่ได้ลงครับ <laughs>
เรียวมี ผู้ใดที่เขาลืมโทรศัพท์ที่เขาเรียวมี สแกนด้วยลายมือ ทาง อย่าลืมมีที่ น้องเหน่งใช่ไหมครับ น้องแหนม เรียวมีเรียวมี เรียวมีใช่ไหมของที่เรียวมี
มิลินล่ะ
มิลินมิลิน นี่มีรถเสียพี่
เลี้ยวนี่เด้อเลี้ยวนี่
มิลินมานี่พ่อให้เสียบนะเสียบนะ เสียบเป็นไหม ครูให้เสียบตรงไหน โอเค
และ